สวัสดีค่ะ บุบผาพารวยค่ะ วันนี้มาแนะนำเสื้อเป็นลายง่ายๆ เป็นเสื้อคลุมอะค่ะ อีกตัวหนึ่ง คือเป็นถักง่ายๆคลุมทับเสื้อเราอีกทีหนึ่งนะเอาไว้ใส่ จะใส่หน้าร้อนก็ได้นะคะ ถ้าใส่หน้าร้อนเราก็ใส่เสื้อกล้ามข้างในก็จะสวยอยู่ค่ะ อันนี้เป็นนางแบบของญี่ปุ่น เป็นหนังสือประดิษฐ์ประดอยเล่มนี้ค่ะ ประดิษฐ์ประดอยนะ เสื้อถักรับลมร้อน อันนี้นะคะก็จะเผื่อว่าหลายหลายคนไม่มีแบบนะ ไม่มีหนังสืออยู่ ก็เอามาให้ดูค่ะ อันนี้นางแบบเขาจะเป็นนางแบบญี่ปุ่นเนี่ยค่ะ ก็เห็นแล้วก็สวยดีค่ะ สวยดีบุภาก็กำลังถักอยู่เหมือนกัน เดี๋ยวเรามาดูลายกันนะคะ อันนี้มันจะมีแพทเทิร์นมันจะง่ายหน่อย เนี่ยค่ะ เพื่อนก็ถ่ายแคปหน้าจอนี้ไว้ก่อนนะคะ นี่นะคะ รอบอกเสื้อยาวเท่าไหร่เนาะ ตรงกลางเนี่ยค่ะ ปรับโฟกัสก่อน นี่นะคะ ตรงแบบเสื้อตรงตัวเสื้อนะคะ เนี่ยค่ะ ได้ถ่ายช่วงลายว่ากี่เส้นกี่เส้นอะไรเงี้ยค่ะ เพราะหลายคนเลยชอบถามมานะ แต่ว่าของบุภาเวลาถักเสื้อผ้านะคะ บุภาจะไม่มาวัดว่ากี่ทรงกี่เซนเอาที่บุภาใส่ได้เอาที่ใส่ได้ อันนี้จะเป็นลายนะคะ เป็นตรงคอนะ ตรงคอ เนี่ยค่ะ ลายถักดูเหมือนง่ายนะ แต่บางคนอาจจะทำไม่ได้ก็ได้ที่ลายดูลายง่ายนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาสอนกัน สอนขึ้นลายง่ายๆ ตรงนี้เป็นวงแขนนะคะ ตรงนี้เป็นวงแขนนะ เนี่ยการเข้าแขน เพื่อนแคปหน้าจอไว้ก็ได้ค่ะ เพื่อที่จะง่ายนะว่ากี่ชั้นกี่ชั้นเราจะได้เข้าถูกนะ เพราะบางทีเราจะได้ไม่ต้องไปคิดเองทำเองอย่างน้อยๆเราดูจากลายจากอะไรนี้มันก็จะง่ายขึ้นนะคะ มันทำให้เราถักได้ง่ายขึ้นนะ ตรงขอบแขน อันนี้ตรงวงแขนนะคะ นะคะบุภาค้างหน้าจอไว้ จะได้เห็นลายมันดูไม่ยากนะ แต่ว่ามันถักออกมาแล้วบุภาว่ามันสวยอยู่อะเห็นแบบแล้วสวยก็เลยเลือกมาให้ เดี๋ยวเรามาเริ่มถักกันค่ะ ให้สังเกตนะคะ ตรงช่วงลายนี่นะคะ เนี่ยค่ะ ใช้8หลัก 8หลักคือ1ช่วงลาย ทีนี้เราก็ถักโซ่รอบตัวเรามาก่อนนะคะ รอบตัวเรามาก่อน ว่าเราจะว่าแล้วเราก็มาวัดรอบตัวเราให้หลวมๆหน่อยนะคะ ให้หลวมๆหน่อยเผื่อเดี๋ยวมันจะใส่ไม่ได้ใช่ไหมคะ พอวัดรอบตัวเสร็จแล้ว เราก็มาขึ้นที8หลักเนี่ยค่ะ เอา8เนี่ยไปคูณว่าเราจะเอากี่ช่วงลาย แนะนำว่าช่วงลายเนี่ยค่ะ ให้มันลงเลขคู่นะ ให้มันลงเลขคู่ ถ้าเอาอย่าง20อย่างเงี้ยค่ะ20 30 40แล้วแต่เรานะ เพราะว่าอันนี้ขนาดตัวแต่ละคนไม่เท่ากัน อย่างของบุผาเนี่ยที่ถักไว้อันนี้ช่วงลายนี้บุผาใช้ไหมพรมนะที่ถักไว้เนี่ยไม่ได้ใช้ไหมซัมเมอร์ แต่ว่าตัวที่ถักเนี่ยค่ะ อันนี้ถักไว้จะไว้ใช้เองเพราะว่าเอาไว้ใส่เป็นตัวเป็นเสื้อคลุมอะค่ะบุผามีชุดแสก สีฟ้าอยู่ก็จะไว้เป็นคลุมชุดแสกอีกทีหนึ่งก็อาจจะทำแขนออกมานิดหนึ่งของเขามันไม่มีแขนใช่ไหมคะบุผาก็จะทำแขนออกมานิดหนึ่ง อันนี้ก็อยู่ที่เรานะว่าเราจะทำแบบไหนเนาะ อันนี้ตัวที่บุผาถักเนี่ยขึ้นมาหน่อยแล้วมันก็ถักได้ไม่ยากเนาะ แต่ว่าถ้าใช้ไหมซัมเมอร์ได้ก็จะดีค่ะถ้าใช้ไหมซัมเมอร์ได้นะก็จะดี ตัวนี้บุผาจะมาถัก ตัวอย่างให้ดูนะคะ ตัวอย่างให้ดู เข็มเพื่อนจะใช้ ถ้าเป็นไหมซัมเมอร์เส้นเดียวนะคะ เส้นเดียวเนี่ยนะ อันนี้นะคะ อันนี้ซัมเมอร์เบอร์16นะคะเนี่ยเบอร์16เส้นมันจะเล็ก มีปัญหากับโทรศัพท์ทุกทีเลยอะ โฟกัสไม่ได้ นะคะ ขอโทษนะคะต้องเปลี่ยนไปเป็น ไหมพรม เพื่อนจะมองไม่เห็นเพราะโฟกัสมันพอใกล้แล้วมันไม่ชัด บุปผาเอาตัวอย่างไหมพรมให้ดูนะคะ เราขึ้นโซ่ไปก่อนนะคะขึ้นโซ่ไปก่อนนะอันนี้ให้ดูบุปผาจะทำตัวอย่างให้ดูช่วงลายสั้นๆนะคะช่วงลายสั้นๆอันนี้พอเราทำเป็นมันก็จะไม่ยากอะค่ะแต่ว่าตอนแรกเนี่ยก็ยังงงๆนิดนึงนะ จะงงๆนิดนึงเราทำโซ่ไปก่อนนะคะ อันนี้เราถักโซ่ไปจนตามความต้องการเรานะอย่าเพิ่งปิดโซ่นะคะทำเปิดไว้ก่อน ทำโซ่เปิดไว้ก่อนเอาให้รอบตัวเราว่ารอบตัวเราเนี่ย ว่าขนาดตามเสื้อที่เราเคยใส่อะค่ะต้องเอาเสื้อที่เราเคยใส่นะส่วนใหญ่ถักก็จะ มันเยอะใช่ไหมคะก็จะทำแบบตัวเล็กๆใช่ไหมคะแล้วผลสุดท้ายถักเสร็จออกมามันใส่ไม่ได้นะคะ <laughs> ถ้าทำตัวเล็กเกินอะ เราจะต้องเอาตัวใหญ่หน่อยอันนี้ต้องขออนุญาตว่าเอาไหมพรมทำให้ดูนะคะ เพราะว่ากล้องมันโฟกัสไม่ชัดแล้วมันจะเห็น มันจะไม่เห็นเส้น อันนี้นะ พอเราได้พอสมควรเสร็จแล้วใช่ไหมคะ ขั้นตอนแรก เราขึ้นต้นด้วยโซ่ 12นะคะโซ่12นะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12นี่นะคะขั้นตอนแรกนะ เรายังไม่มาชนกันนะคะ ขั้นตอนแรกโซ่12ปักตรงนี้ เอามือหยิบไว้ก่อน แล้วก็ระหว่างนี้โซ่6 1 2 3 4 5 6 6ให้เอามาทาบอย่างนี้นะคะ นี่นะ คือมัน6เหมือนกันนะคะแต่ว่าบุผาให้เอาประมาณนี้บางทีเราถักโซ่ตึงโซ่ไม่ตึงนะนะคะ ตรงนี้นะ พอตรงนี้เสร็จแล้วก็โซ่12 4 5 6 7 8 9 10 11 12คือถ้าเป็นแล้วปักลงช่องเดิมนะคะถ้าเป็นไหม summer มันก็จะสวยอ่ะ แล้วก็โซ่12อีก1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12ลงในช่องเดิมนี้นะคะ ก็จะมาเป็นแบบนี้นะแล้วก็โซ่6 1 2 3 4 5 6โซ่6นะคะบุพักคาดมาอย่างนี้ หยิบให้มันดูตึงๆนี้แล้วก็มาปัก โซ่12 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 12โซ่ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12อันนี้ทำเหมือนเสื้อคลุมมันต้องมีเสื้อตัวในค่ะ เสื้อคลุมมันก็สวยเป็นลายสวยแปลกอยู่1 2 3 4 5 6อย่างเงี้ยค่ะเราก็ทำไป จนวนรอบตัวนะ อันนี้บุภาจะทำไว้ให้ดูหน่อย1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 12 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 1 2 3 4 5 6นะคะ ของฝรั่งเขาอ่ะเขาก็จะทำประมาณนี้แหละค่ะเขาก็จะมีซับในเป็นเสื้อยืดมันสวยนะ คือเป็นลายง่ายๆลายไม่ต้องยากเขาออกมาแล้วสวย3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 นี่นะคะ ตรงนี้ที่เราเปิดไว้นะมันจะต้องเอามาชนใช่ไหมคะอีกฝั่งหนึ่งอ่ะจะต้องเอามาชน อันนี้นะ1 2 3 4 5 6อันนี้นะ สมมุติว่าเราทำจนรอบแล้วใช่ไหมคะทำดอกนะมาจนรอบแล้วนะตรงที่เราจะมาชนนะเพราะว่าบุพาให้ทำเปิดไว้ก่อนใช่ไหมคะเนี่ยค่ะ เราจะมาชนกับไอ้ตัวนี้นะ ทีนี้เราก็ตรงนี้ก็ขึ้นไป1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12นะคะ เนี่ยค่ะสมมติว่าเราชนรอบตัวแล้วใช่ไหมคะเราก็ เอามาผูก กับตรงนี้นะ เนี่ยค่ะ เนี่ยมาผูกกับตรงนี้ นี่นะคะ คือมาเชื่อมกันตรงนี้มันก็จะพอดีใช่ไหมคะมันก็จะเป็นสองมันจะเป็นสองอันพอดีตรงนี้นะ เนี่ยค่ะ นี่นะ เรามาเชื่อมกันพอดีสมมติว่าเราทำจนรอบตัวแล้วใช่ไหมคะจนรอบตัวแล้วนะก็มาทำตรงนี้นะ ทีนี้พอเราได้ตรงนี้เสร็จแล้วใช่ไหมคะ ได้ตรงนี้เสร็จแล้วนะ อันนี้คือบุภาทำให้เป็นตัวอย่างนะตัวอย่างอันนี้ขั้นตอนที่จะมารอบตัวค่ะก็มาชนกันตรงนี้นะ นะคะ อันนี้ตัวอย่างนะตัวอย่างทำให้ดู ตรงข้างนี้ไม่ต้องไปสนใจมันนะคะเพราะว่าบุภาทำเป็นตัวอย่าง พอมาตรงนี้ค่ะ ตรงนี้นะที่เราจะเชื่อมนะเราเอาตรงนี้มาเชื่อมกับตรงนี้ เนี่ยนะ นะคะ เชื่อมกับตรงนี้แล้วก็โซ่6นี่นะคะ นะโซ่6คือมันเป็นลายที่ไม่ยากหรอกค่ะแต่ว่าถักออกมาเป็นตัวแล้วมันสวยนะ มันสวยเป็นคุมทับแสกอะไรของเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็แล้วแต่คนมองนะ <laughs> ว่าแบบไหนสวยไม่สวยคนนี้อาจจะมองแบบนี้สวยเพราะว่าของบุพานะเป็นคนที่แบบง่ายๆค่ะก็จะมองอะไรที่ง่ายๆนะสวย <laughs> 1 2 3 4 5 6อะไรที่ยากๆก็สวยอยู่ค่ะแต่ว่า มันยากมันเสียเวลาก็จะไม่เอาไงก็จะเป็นคนนิสัยอย่างนั้น นี่นะคะก็จะมาเป็นลักษณะนี้ อันนี้คือตัวอย่างมันนะตรงมุมไม่ต้องสนใจนะคะตรงมุมมันนะเพราะว่าอันนี้คือตัวอย่าง อันนี้นะที่ตอนที่เราขึ้นนะแต่ตอนที่เราขึ้นก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ทีนี้บุผาก็จะมาถักของจริงของบุผานะ อันนี้นะคะพอได้ตรงนี้เสร็จแล้วใช่ไหมคะ บุผาทำค้างอยู่ อันนี้บุผาใช้ไหมพรม พอมาแถวนี้ใช่ไหมคะพอมาตรงนี้นะ เราก็ขึ้นต้นด้วยโซ่12นี่นะคะตรงที่ชน 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 12นะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12เพราะตะกี้ที่ทำให้ดูค่ะมันเป็นเรียบๆใช่ไหมพอมาขั้นตอนนี้เราก็ทำไอ้นี่มันขึ้นมาทำโซ่มันขึ้นมา นะคะจากตรงเนี้ย ที่เราต้องทำโซ่มันขึ้นมาแต่บุผามาถักจากของบุผาเลย แล้วตรงนี้ก็มาโซ่6 1 2 3 4 5 6ช่วงระหว่างกันเนี่ยค่ะแล้วก็ปักลงตรงเนี้ย ตรงกลางเนี่ยนะพอรีดมันก็จะสวยนะคะแต่ตอนนี้มันยังไม่สวยต้องรีดก่อน1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12อย่างเงี้ยค่ะก็ทำไปเรื่อยนะทำไปเรื่อยนะ คลิปนี้จะไม่ยาวมากนะคะเพราะว่าคลิปนี้ลายมันไม่ได้เยอะนะ ลายมันง่าย ลายมันง่ายเนี่ย2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12อันนี้จะเป็นไหมนกกระยางนะคะที่เส้น ไหมพรมนะคะที่เอาถักหน้ากากอะค่ะ เนี่ย บุผาเห็นมันนิ่มดีก็เลยจะเอามาถักเสื้อ ม้วนละ40 บาท 1 2 3 4 5 6 นะคะแล้วก็ถักไหมมันเป็นมันนะ เป็นมันสวย 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12เนี่ยค่ะก็นั่งนับไปถักไป จนวนรอบเนี่ยนะ7 8 9 10 11 12ก็นั่งนับไป นับจะลงนะคะ 1 2 3 4 5 6นะคะเราปักลงตรงช่องที่เราไอ้เนี่ยนะเนี่ย เดี๋ยวพอรีดมันก็จะสวยเองค่ะพอรีดนะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12อันนี้ดูตามมือบุผาไปนะคะบุผาจะถัก ให้ รอบตัวบุผาเนี่ยค่ะไปรอบแล้วก็อีกรอบหนึ่ง อีกรอบหนึ่งนะ อันนี้มันต้องนับเลยนะคะ <laughs> ถักเสื้อตัวนี้ต้องนับเลข ถ้าไม่นับเลขก็โซ่ไม่เท่ากัน อะไรง่ายๆโป่งๆมานะใส่เสื้อยืดข้างใน คือตอนนี้ยังไปไหนไม่ได้ค่ะก็ถักเสื้อไว้ก่อน <laughs> ยังออกไปข้างนอกไม่ได้ เดี๋ยวพอออกไปได้แล้วก็จะมีเสื้อสวยใส่ ไปไหนๆได้ งานบุญงานแต่งงานตายก็ตอนนี้ก็ต้อง หลบนิดนึงเนาะ เพราะว่าใส่ซองไปก็ได้ค่ะโอนตังกันไปให้กันก็ได้ค่ะค่าซอง เหมือนที่นนทบุรีเนี่ยเพิ่งเสียชีวิตเร็วๆเนี่ย เขาบอกคนไปงานศพเป็นพันเลยอะที่ลุงเขาติดที่เสียชีวิตไปอะ ก็ไม่รู้ลุงเดินไปเจอใครเพราะว่าด้วยโรงพยาบาลเนี่ยฮะโรงพยาบาลเขาให้มารักษาตัวที่บ้าน เนี่ยเคสของคุณลุงนะคะเป็น case study เลย เพราะว่า บางทีตรวจเชื้อเนี่ยมันไม่มีที่ตรวจนะไม่ใช่ว่าเราอยู่ๆเราจะไปขอตรวจเขาจะตรวจให้เรานะเขาไม่ตรวจนะคะ เขาต้องคนวิกฤตจริงๆคือคนที่ป่วยจริงๆอ่ะ ทีนี้พอป่วยจริงๆอ่ะเขาวินิจฉัยโรคเป็นโรคอื่นไปอ่ะเราก็ต้องเสียชีวิตอ่ะอันนี้คือสาเหตุที่บอกหลายคนบอกโอ้ย ไม่ตายหรอกหาย ให้ดูไว้ค่ะ มันไม่ได้หายทุกรายนะเพราะว่ายิ่งถ้าเราสูงอายุอย่างเงี้ยค่ะ มันไม่ได้เนาะ คือต้องระวัง ต้องนับ พวกนี้ต้องไปหาซื้อไอ้ที่หน้ากากใสๆที่ทำกันนะคะที่เขาทำฮิตๆกันอ่ะอันนั้นอะ แผ่นใสที่เป็นปก ไอ้พลาสติกใสอ่ะก็หาไม่ได้แล้วร้านเครื่องเขียนก็ไม่มีอีก ก็ไม่เข้าใจพออะไรมัน นะแต่มันจะหมดเร็วขนาดนั้นไอ้คนตุนก็ตุน ลูกค้าก็ชอบทำให้หน่อยค่ะทำให้หน่อยค่ะแต่วัสดุเราไม่มี คือเราหาซื้อไม่ได้หาซื้อวัสดุไม่ได้ ก็ทำดูแลตัวเองป้องกันตัวเองไปเนาะของใคร อันนี้คุยไม่ได้เนาะ มันต้อง คือมันต้องนับอะ แต่นี้ลายมันจะ อันนี้หน่อย เนี่ยสีขาวเนี่ยบุภาจะถักไว้ใช้ เพราะบุภามีชุดแสกอยู่เยอะอยู่ค่ะก็ไว้เวลาคุมชุดแสก ก็จะทำแขนออกมาหน่อยหนึ่งของเขานี่มัน ไม่มีแขนนะแต่บุภาจะทำแบบมีแขนออกมาหน่อยหนึ่ง เพราะว่าแขนบุภาเป็นแผลเป็นอันนี้เราก็ประยุกต์ใช้กับตัวเรานะคะประยุกต์ใช้เอา ถามว่าจะถักทำไมคุมชุดแสก มันก็จะสวยไงคะ คือถ้าแสกมันบางทีเราก็เบื่อนะมันล้นๆอย่างเงี้ย ชุดแสกเราก็เอามา เสื้อคลุมนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยให้มันดูแบบโอเคเวลาใส่ทำงานก็จะได้ดูแบบ ไม่เบื่อตัวเองนะ บางทีเราใส่เสื้อผ้าบางทีก็เบื่อตัวเองเหมือนกัน คือมันมีเสื้อผ้านะเต็มไปหมดแต่มันมีใส่แค่บางตัวแค่นั้นเอง <laughs> เราไม่ใส่ บุภาว่าคงจะมีหลายคนที่เหมือนบุภาเหมือนกันนะ ไอตัวที่ใส่เนี่ยใส่ซ้ำอยู่นั่นน่ะใส่อยู่นั่นเนี่ย บางตัวที่ไม่ใส่เนี่ยก็ไม่ใส่เลย มันก็จะเป็นประมาณนั้น ถักนิ่มๆนะเนี่ยไหมเขาเนี่ยพอตัวใหญ่ใช่ไหมคะกว่าจะวนรอบนะ เพื่อนสมาชิกคงจะเบื่อแล้วเนาะ ถ้าอย่างเงี้ยค่ะเนี่ยค่ะถ้าไม่งั้นมันจะยาวไปเนาะจะยาวไปพออีกรอบนึงก็ทำได้แล้วเนาะ เดี๋ยวบุภากลับด้านมาให้ดูแล้วกันเพราะว่าถ้ารอบตัวบุภาเนี่ยค่ะ ประมาณอีกครึ่งชั่วโมงก็ไม่เสร็จเพราะว่าตัวบุภาใหญ่ไงคะพอตัวใหญ่เนี่ยรอบกว่าจะรอบตัวได้นะ บุภากลับให้ดูว่าลายพอกลับข้างค่ะ ตรงมุมมันที่จะขึ้นน่ะบุผาใช้แบบนี้นะ จริงๆแล้วก็ทำไม่ถูกวิธีหรอกแต่ว่ามันดูเนียนๆอยู่ ไอ้ตรงพอจะขึ้นแถวใหม่อะค่ะบุผาทำแบบนี้นะ <laughs> บุผาทำแบบนี้แต่คนอื่นมีวิธีอื่นก็ทำแบบอื่นก็ได้นะคะพอมาตรงนี้ใช่ไหมคะโซ่6บุผาจะ ทำให้ดูก่อนเพราะไม่งั้นมันจะรอกว่าจะครบรอบมันจะนานค่ะ พอตรงนี้เสร็จใช่ไหมคะก็มารวบ คือเราจะเอาอีกตรงนึงมาเชื่อมนี่ค่ะก็จะเป็นแบบนี้นะ นะคะ เราก็ทำอย่างเงี้ย เนี่ยเกี่ยวคู่ ถ้ามันบิดก็จัดมันนิดนึง เนี่ย6เนี่ยนะ นะคะ มันจะยังดูไม่สวยนะมันต้องไปผ่านการรีดก่อนให้มันเรียบให้มันเข้าที่เข้าทางก่อนมันถึงจะสวย สำคัญตรงโซ่ค่ะ เราอย่าหลงนะเพราะผิดไปโซ่หนึ่งมันก็จะไม่เท่ากันแล้วนะ <laughs> ขาดไปโซ่หนึ่งอะค่ะ บุผาว่ามันก็สวยดีนะ คือสวยของบุผานะแต่ว่าเพื่อนไม่แน่ใจว่ามองสวยหรือเปล่าเนี่ยค่ะ นะ มันก็จะเป็นประมาณนี้นะเป็นประมาณนี้ อันนี้ที่บุผาใช้ไหมพรมเส้นใหญ่เพราะจะทำเป็นเสื้อคลุมนะคะ มันก็จะห่างๆพอรีดออกมามันก็จะสวยนะเนี่ยแล้วไหมเป็นมันวาวนะคะ อันนี้ไหมนกกระยาง เนี่ยตานี้ เส้นประมาณนี้เส้นเล็กบุผาสั่งไหมเข้ามาอีกอันหนึ่งไหมพรมมันเส้นใหญ่เกินแต่เส้นประมาณนี้มันถักได้ บุผาก็จะเอาอันนี้แหละเส้นขนาดนี้แหละค่ะถักเพราะว่ามันนิ่มมันนิ่มมากเลยค่ะ <laughs> มันนิ่มไม่แข็ง แต่ถ้าของวีนัสอันนั้นเขาแข็งมันก็จะนะ ของแพงมันก็ดีหน่อยนะคะพอทำออกมาแล้วมันก็จะสวยอยู่นะ สวยอยู่ นะคะก็นั่งถักไป2อัน3อันอันนี้นะ นี่นะคะ เนี่ย อันนี้ก็จะถักตอนไปทำงานใช่ไหมคะก็ถักบนรถสาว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 ไปก็มันไหมพรมมันแป๊บเดียวมันก็ได้แล้ว หรือกลางคืนที่มองลายอื่นไม่ได้ลงคลิปอย่างเงี้ยค่ะก็มานั่งทำอันนี้นะ พอทำไปมันก็จะสวยแต่บุผาจะทำมีแขนโผล่ออกมานิดนึงแขนออกมาหน่อยนึงอะไรเงี้ยค่ะ จากแบบเขาเนาะอันนี้ เพื่อนถ่ายไว้แล้วนะตะกี้ เดี๋ยวจะเอาลายจากเล่มนี้ค่ะมาเพราะว่าหลายคนอาจจะไม่มีนะคะหลายคนอาจจะไม่ได้ซื้อไว้ นะคะ ก็บุปผาก็จะหาลายผสมกันแต่อันนี้มันมี pattern มันง่ายนะคะมันก็สวยนะถ้าเพื่อนทำแขนออกมาเป็นแขนยาวนี่ก็ได้ แต่ถ้าใช้ไหม summer ค่ะมันก็จะเล็กมันก็จะช่องเล็กนะ เนี่ยค่ะใช้ไหม summer มันของเขาเนี่ยมันก็จะเล็ก ตามันจะเล็กมันก็จะสวย พอตามันเล็กใช่ไหมคะมันสวยเราจะทำแขนออกมาเป็นแขนยาวก็ได้นะแขน3ส่วน4ส่วนก็สวยนะใช้สีสดๆแล้วเวลาเราใส่ข้างในใช่ไหมคะเราก็ใส่เสื้อสายเดี่ยว มันก็โอเคนะมันโอเคอยู่เนี่ยค่ะแต่อันนี้ของเขาเป็นแขนกุดแต่ว่าถ้าหลายคนเนี่ยจะเอาใส่ไว้ไปทำงานไปเที่ยวไปอะไรได้ก็ต่อแขนออกมานิดหนึ่งทำแขนออกมา คอวีเนี่ยค่ะคอตามเขานี่แหละ เนี่ยค่ะก็จะสวยก็อยู่ที่เราว่าจะแต่งเนาะแต่ว่าอันนี้ถ้าใช้ไหม summer มันสวยอยู่นะคะเนี่ยค่ะให้ดูใกล้ๆนะสวยอยู่นะถ้ารีดออกมาแล้วเนี่ย มันจะเป็นมันโอเคอยู่นะ เป็นลายง่ายๆที่แบบใช้ได้ค่ะพอเราใส่สายตรงสายเดี่ยวมันของฝรั่งอ่ะเขาทำคือเขาทำง่ายๆเลยแต่พอเขาใส่ออกมาเนี่ย มันสวยอ่ะมันสวยนะเนี่ยค่ะมาฝากเพื่อนค่ะถ้าเกิดยังไงก็อยู่บ้านเนาะช่วยชาติกัน แล้วก็ถ้าว่างๆก็เอาโครเชต์มาถักกันนะคะลายบุปผาจะหลากหลายลายหน่อยนะเอาไว้เวลาเผื่อไปทำของทำขายได้อะไรเงี้ยค่ะก็เอาเป็นต้นแบบไปแต่ว่าถึงขั้นเข้าตัวเข้าแขนเข้าคออะไรเงี้ยบุปผาไม่ได้สอนถึงขั้นตอนนั้นสอนแค่ว่าลายเนี่ยทำยังไง ขึ้นต้นยังไงเพราะบางมีสมาชิกหลายคนเนี่ยเขาอ่านลายก็คือไม่ถนัดอ่านลายเนาะถนัดที่ดูตามมือค่ะก็ฝากเพื่อนไว้ก็ต้องขออภัยสำหรับคนที่เข้ามาดูแล้วก็ไม่ได้สอนจบคลิปนะคะต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยค่ะขอให้มีความสุขทุกคนค่ะปลอดจากโรคทุกคนนะคะสวัสดีค่ะ